สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากินส้มตำบักหุ่งกับหนังไก่ทอดนะจ้านี่ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ผักมื้อนี้มีผักกาดหอมแล้วก็ผักบุ้ง ผักบุ้งน้อยนึงเนาะจ้ะนี่จินซื้อมาเนาะ มาแซ่บๆเลย มีข้าวเหนียวมื้อนี้กินข้าวเหนียวกับส้มตำพี่น้องมาแซ่บๆเลยจ้า หนังไก่ทอดกรอบๆ ส้มตำบักหุ่ง นี่แหละแนวแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้ะ เผ็ดๆปลาแดกนัวๆเลยมัน ผักบุ้งกรอบๆ ผักบุ้งจินซื้อมาจากตลาดนัดแต่ว่าเป็นในสวนป่าเนาะจ้ะ บ้านเพิ่นปลูก บักหุ่งจินขูดเอานะจ๊ะ ใส่มะเขือเหลือง ผักบุ้งก็จะเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยผักบุ้ง กินเด็ดยอดมันออกแล้วจ้ะ แซ่บ อืม ผักบุ้งก็กรอบกรอบ อืมลงพริก อันนี้เป็นผักกาด ผักกาดหอมแล้วจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย หนังไก่กรอบๆ เคอรี่มาส่งพี่น้องส่งของ เผ็ด เสียงลมพี่น้อง อืม อืม ผักบุ้งกรอบดี อืม โอ้ย น้ำปลาแดกนัวคักพี่น้อง แซ่บแซ่บ โอ้ยพี่น้อง แซ่บหลายส้มตำน้ำปลาแดกนัวคักพุ่นน่ะ หนังไก่ทอดก็กรอบผักบุ้งก็กรอบโอ้สุดยอดเลยพี่น้องจินยังบ่อิ่มเลยนี่เดี๋ยวจิน <laughs> สิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะจ๊ะมันสิยาวไปนะจ๊ะจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย